สุขสันต์วันเสาร์ครับต้อนรับ Toyota Vellfire นะครับ วันนี้นะครับ คันนี้มาเปลี่ยนในส่วนของจอ Android นะครับ โอเคครับ อดใจรอครับสักครู่เดียว สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่ใน Toyota Vellfire เป็นที่เรียบร้อยครับ กับจอ Android ขนาด สิบ นิ้วนะครับ ตัวนี้นะครับ สเปค Ram แปด ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ครับ ตัวนี้จะเป็นของ ซีอูดนะครับ ตัวนี้จะเป็นจอคุณภาพจอ ทู เค แล้วครับ โอเค ลื่นแรงเร็วครับตัวนี้ครับ รองรับซิม สี่จี นะครับ ลูกค้าท่านไหนนะครับ อยากได้ผลงานล้ำๆแบบนี้นะครับ ใช้คำสั่งเสียงครับ หรือ search ได้เลยครับ SpecialistCaraudio นะครับ ตัวนี้นะครับ โอเคครับ ยังไม่พอนะครับ เพิ่มความบันเทิงครับ กับ YouTube ครับ นี่ครับ YouTube นี่มีทุกคอนเทนต์เลยครับ The Voice Thailand นะครับ เราสามารถใช้คำสั่งเสียงได้เลยนะครับ นะครับ ควบคุมดังเบาได้จากวงพวงมาลัยครับ นี่ครับ มีทุกคอนเทนต์ครับท่านผู้ชมครับ
นายว่าคืออันไหน ผมว่าน่าจะอันนี้นะ
นี่ครับ
ไม่เชื่อ
นี่ครับ
ยังไงดีอะ
ยังไงอะ
สเปคนี้ลื่นแรงเร็วทีเดียวครับท่านผู้ชมครับ
หนูตื่นเต้นอยู่ค่ะ คือมันได้กลับ
นี่ครับ ยังไม่พอนะครับ ก็สามารถนะครับ แบ่งได้สองหน้าจอครับ ระบบ split screen นั่นเองนะครับ ดู Google Map ด้วยแล้วก็ดู YouTube ไปในตัวด้วยนะครับ นี่ครับ เพลิดเพลินทีเดียวครับ
กลับมายืนอยู่ณวันแรกที่หนูเคยได้ร้องเพลงที่นี่มันแบบมันใจสั่น
โอเคครับ แล้วก็ทีวีออนไลน์ครับ Ais Play นะครับนี่ฮะแต่ปุ๊บมาปั๊บครับ
นักข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบสถานที่แห่งนี้ที่มีการอ้างถึง
ตั้งค่านะครับได้ถึง หนึ่งพันแปดสิบเลยครับ
อยู่ที่ตำบล
นี่ครับ
วังท่าช้างกบินบุรีปราจีนบุรี
ภาพจะชัดขึ้นเลยครับ
อยู่ในพื้นที่ห่างไกล
เนี่ยสามห้าเจ็ดเก้าอมรินทร์ทีวีครับนี่ฮะ ภาพคมชัดครับ นี่ครับ โอเคครับ โหลดแอปเพิ่มนะครับ Google Play Store ครับ นะครับ โอเคครับ และในส่วนของอกล้อง ถอยหลังนะครับของตัวรถนะครับ ก็ยังใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ โอเคครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจงานติดตั้งล้ำๆแบบนี้นะครับ สามารถติดต่อได้นะครับ ศูนย์ หก สาม สี่ เก้า แปด หก หนึ่ง หก แปด ผมก๊อฟนะครับ ขอขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจครับ แล้วรอเราชมในคลิปต่อไป ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ